นิทานเด็ก
อันนี้เรื่องนานาจัดงานวันเกิด พี่เพียวเคยจัดงานวันเกิดไหม
พี่เคยแล้ว
วันเกิดนานา วันเกิดนานา วันนี้นานาจะจัดงานวันเกิด พี่เพียวจะจัดงานวันเกิดไหมพอถึงวันเกิด
พี่จะจัดพี่จะจัดงานวันเกิดแบบแบบที่มันแบบที่มันมีฟองอ่ะแล้วแล้วพี่ก็จะจัดจะทำที่มันเป็นทางเข้าได้ประตู
มีประตูด้วย
แล้ว แล้วก็มีลูกโป่งห้อยอยู่บนนี้แล้วมันก็ห้อยอย่างนี้แล้วมันก็ห้อยลงมา
อู้จัดงานวันเกิดให้มีลูกโป่งห้อยลงมาใช่ไหมไหนดูซิงานวันเกิดนานาเขาเป็นยังไง
ใช่
ทำแกงเขียวหวาน หอมน่าทานจริงๆ พี่เพียวเคยกินแกงเขียวหวานไหมคะ
ใช่พี่เคยกินแล้วตอน
แกงเขียวหวานเป็นสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวใช่ไหม เคยช่วยคุณพ่อทำอาหารไหม
เคยครับ
ทำอะไร
ทำบีบแบบเนี้ยบีบ
มีแบบนี้ อันนี้เขาคั้นกะทิ
ที่จะคั้นกะทิเนี่ย
ทำไมวันเกิดต้องมีขนมเค้ก
เขาจะจัดแล้วแล้วเขาก็ต้องมีขนมเค้กดิถ้าไม่มีขนมเค้กมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมน่ะก็เลยต้องมาทำขนมเค้กกันใช่ไหม น่ากินไหม
น่ากิน
ทำเค้กยังไงนะ ผสมอะไรนะ
ผสมไข่แล้วก็
นม
นม
เนย
เนย
อ่า แล้วก็เอาไปอบใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แต่งหน้าด้วย
คุกกี้
คุกกี้ เดี๋ยวพี่เพียวไปช่วยแม่ยามทำเค้กเนาะดีไหม
ได้ของขวัญสีเขียว
ได้ของขวัญสีเขียวๆแบบนี้เลย
แบบ
ในนี้มีอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องเปิดดูก่อนว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้น
<laughs> จริงปะ มารู้เปล่าว่าวันเกิดสำคัญยังไง วันเกิดเป็นวันที่แม่คลอดพี่เพียวออกมารู้เปล่า
รู้ค่ะ
รู้จริงเปล่า
รู้จริงค่ะ
ตอนแรกพี่เพียวต้องไปอยู่ในท้องของแม่ก่อนใช่ไหม ใช่ไหม
ใช
จำได้ไหมตอนน้องพริกอยู่ในท้องแม่ยามใช่ไหม
่ ใช่แล้วกับพี่เปียวมีสองคน
ใช่
แล้วส่วนแม่ก็หลับตาไปแล้วพี่ก็ตาแล้วแล้วพี่ก็ตาพิมพ์ไปแล้วพี่ก็ร้องไห้ว่าแม่ตาย
คลอดออกมาผ่าท้องใช่ไหม
ใช
พี่เพียวเป็นยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกพี่เพียวตาไป พี่ก็ร้องไห้ไปเลย สงสาร
รักแม่แยมไหม
รัก
แม่ถ้างั้นวันเกิดพี่เพียว พี่เพียวต้องคิดถึงแม่แยมให้มากๆใช่ไหม
ค่ะ
ใช่เก่งมากเลย นี่นานาทำยังไงกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ วันเกิดพี่เพียว พี่เพียวอยากทำอะไร
พี่อยากให้พ่อแม่มีความสุข
ได้เวลาเป่าเทียนแล้ว คุณพ่อคุณแม่ร่วมร้องเพลงพร้อมเด็กๆ สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิดจ้าพี่เพียว เย้ เป่าเทียนเร็ว
เทียนดับแล้ว
เย้ ทำอาหารภาษาอังกฤษว่าไงนะ
คุก
เก่งมากเลย อันนี้คืออะไร
เค้ก
อันนี้อะไรครับ
ของขวัญ
ภาษาอังกฤษ
ว่ากี่
สุขสันต์วันเกิดภาษาอังกฤษว่าไงนะ
Happy birthday
เย้ เก่งมาก งานเลี้ยงภาษาอังกฤษว่า
ปาร์ตี้
เก่งมากเลย ตบมือให้ตัวเองก่อนเร็ว เย้
สักกี่วันเดือนปีที่เลื่อนผ่าน อุดมการณ์ EdTech ไม่เปลี่ยนผัน ยึดสายการทางประเสริฐเลิศนิรันดร์ EdTech มันร่วมฝ่าฟันฝันเป็นจริง มุ่งส่งเสริมเติมคนยนต์ความรู้ นำไปสู่วิธีที่เหมาะสม ถึงเก่งดีมีสุขทุกทั่วชน เป็นมรรคผลพ้นประชา พาสุขกัน